สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะผมก็ติดงานก็ไม่ได้มาลงสูตรคำนวณให้นะครับ วันนี้นะครับก็มีสูตร สอง ตัวบน สี่ ชุดตรงๆนะครับสูตรใหม่เอามาลงให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของสูตรนี้เนี่ยนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นงวดสัญจรก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบบนนะครับสองครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมีตัวเลขสองตัวมาในตำแหน่งสิบบนนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกร้อยบนบวกสิบบนสี่ครั้งนะครับ บวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองอามาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ หลักสิบนี้ได้แปดเก้าหลักหน่วยได้เจ็ดเก้าจับคู่กันได้แปดเจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าเก้า ออกศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวบนก็คือเก้าเจ็ดนะครับ เข้าในชุดที่สาม ถูกเป็นงวดแรกนะครับ แต่ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งจัดทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับออกเจ็ดห้าเจ็ด เข้าห้าเจ็ด นะครับงวดถัดมาออกห้าสี่สี่ เข้าชุดที่สี่นะครับ งวดถัดมานะครับออกเก้าเจ็ดเก้าเข้าในชุดที่สอง ก็เป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับมีสี่ชุดเท่านั้นนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์หกสามนะครับ เข้าในชุดที่สี่ แล้วก็งวดถัดมาออกสามเก้าห้า เข้าในชุดที่สี่ งวดถัดมาออกหกศูนย์สามเข้าในชุดที่สอง แล้วก็งวดถัดมาออกหกสองหก เข้าในชุดที่สอง งวดถัดมานะครับออกสี่แปดหนึ่งเข้าในชุดที่สี่ งวดถัดมารางวัลเลขท้ายออกห้าเก้าแปด เข้าในชุดที่หนึ่ง แล้วก็งวดถัดมาออกหนึ่งหนึ่งหก เข้าในชุดที่หนึ่ง จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับหลักสิบเนี่ยได้เก้าศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์สอง จับคู่กันได้เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์สอง ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดล่าสุดออกหกเก้าศูนย์ เข้าในชุดที่หนึ่ง ก็ถูกนะครับมีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับ สถิติที่ทำให้ดูมันเข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดรวดนะครับ แต่ในงวดที่จะถึงนี้นะไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับเอามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าทั้งสองสูตรนี่จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเอาหลักแสนเลขสอง บวกหลักสิบบนสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกหน่วยบนเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปดบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์บวกสี่ บวกสี่คงที่สองบวกสิบแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะบวกห้าได้สามสาม สามสิบสามมาบวกอีกเจ็ด สี่สิบ สี่สิบบวกเจ็ดได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสี่ห้าสิบแปด ได้เลขแปดนะครับสูตร บวกหนึ่ง ดังนั้นแปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า สูตรที่หนึ่ง ได้แปด ไม่พอนะมั้งสุดหน้าแล้ว เดี๋ยวผมเอาไว้หน้าใหม่แล้วกันครับ เดี๋ยวมัน เลอะ ได้ แปดได้เก้า หลักสิบได้แปดเก้าเอามาดูหลักหน่วย หลักหน่วยก็ใช้ หลักแสนเลขสอง บวกร้อยบนเลขหก บวกสิบบนสี่ครั้งสี่เก้าสามสิบหก บวกสิบล่างเลขหก บวกหลักสิบหน้าครั้งที่บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วบวกเจ็ดคงที่ สองบวกหกได้แปด แปดบวกสามสิบหกได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหกห้าสิบ ห้าสิบบวกแปดห้าสิบแปด ห้าสิบแปดมาบวกอีกสี่ หกสิบสอง หกสิบสองเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสองบวกหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสิบสาม บวกอีกเจ็ดแปดสิบ แปดสิบบวกเจ็ด แปดสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรมันบวกสอง เจ็ดบวกสองได้เก้า ได้เจ็ดเก้านะครับสูตรที่สอง ได้เจ็ดเก้าเราก็ได้ตัวเลข ครบทั้งสองสูตรนะครับนำตัวเลขมาจับคู่กันนะครับแปดเจ็ด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า เอารอดูผล ที่ออก นะครับ ในวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ว่า เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง จะออกตัวไหนนะครับสี่ชุดนี้จะเข้าหรือเปล่า ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ มันอาจจะเข้าหรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะเผื่อใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อน ย้อนหลังทำให้ดูนะมันเข้าดีหมดทุกงวดนะครับ แต่พอจะตามบางครั้งมันไม่เข้าก็มีนะครับ หรือมันอาจจะเข้าแค่สูตรใดสูตรหนึ่งนะครับเพราะว่าสูตรมันก็เข้ามาสิบสองงวดแล้วนะครับถือว่าเยอะนะสิบสองงวดนี่นะครับนี่เข้ามาเข้ามานะครับ ในงวดที่จะถึงนี้ไม่รู้จะเข้าต่อหรือจะหลุดนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปเทียบกับสูตร ที่ตัวเองมีนะครับว่ามันตรงกันไหมนะครับ แล้วก็ยังจะมีโค้งสุดท้ายเนาะที่ผมเตรียมเอาไว้ในเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับ ไม่ได้ลงแนวทางให้หลายวันนะครับ แต่ก็จะมาเน้นให้ในช่วงโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับวันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับก็ น่าจะลงได้เยอะอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ